ตำบักหุ่งจั่งใดให้หอมนัวและแซ่บนะจ๊ะพี่น้อง เฮามาเบิ่งสูตรลับสูตรเด็ดกันเลยนะจ้า หลายๆคนเคยตำบักหุ่งแล้วมันบ่แซ่บนะจ๊ะพี่น้อง นี่แหละคือสูตรเด็ดของมาดามก็คือการดองกะปูนะจ๊ะ เนี่ยเห็นบ่ มันสิกลิ่นมันสิแตกต่างจากตอนที่เฮาบ่ได้ใส่กะปูดองนะจ๊ะพี่น้อง เวลาที่เฮาตำบักหุ่งแล้วใส่กะปูดองนี่มันสิเฮ็ดให้รสชาติแล้วก็กลิ่นหอมน่ารับประทานยิ่งขึ้นนะจ๊ะ พอดีว่าฝนตกเนาะ 2-3 มื้อที่ผ่านมาเฮาก็ได้กะปูเนาะ กะปูมันลงโต่ง ภาษาอีสานบ้านเฮาก็ลงโต่งเนาะ ก็เลยมาดามก็เลยคิดที่จะมาดองกะปูไว้ใส่ตำบักหุ่ง ตำบักแตง ตำบักถั่วไว้กินนะ จะเป็นการถนอมอาหารให้เฮาสามารถเก็บไว้ใช้งานได้นานๆนะจ๊ะ เฮามาเบิ่งขั้นตอนและวิธีการทำง่ายๆกันเลยนะจ๊ะ ก่อนอื่นที่เฮาสิไปลงมือทำปูดองนะจ๊ะพี่น้อง เฮามาเบิ่งวัตถุดิบและอุปกรณ์ที่เฮาต้องเตรียมก็มีกะปูนะจ๊ะ ประมาณโลหนึ่งหรือว่าครึ่งโลก็ได้นะจ๊ะ แล้วก็สิมีน้ำปลา มีกระเทียม มีกระปุกนะจ๊ะ สำหรับเอาไว้ใส่ดอง แล้วก็มีน้ำแข็ง แล้วก็มีถุงมือนะจ๊ะพี่น้อง เวลาเฮาแกะเดี๋ยวมันสิได้ไปบ่ปักมือเฮานะจ๊ะ อ้าว บัดนี้เฮาก็ไปเบิ่งขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยจ้ะ อันดับแรกเฮาก็เอาปูมาล้างก่อนนะจ๊ะ ล้างจักประมาณสองน้ำนะจ๊ะ เผื่อมันมีขี้ดินมีหยังเขาติดเข้ามานำเนาะ หลังจากที่เฮาทำการล้างปูเสร็จแล้วนะจ๊ะ เฮาก็สิมาสู่ขั้นตอนการน็อกปูก่อนนะจ๊ะพี่น้อง น็อกให้มันตาย แล้วก็เนื้อมันสิได้แน่นๆ เนื้อมันสิบ่เหลวนะจ๊ะ นี่นะ เฮาก็เทน้ำแข็งลงไปตามแบบนี้เลย ทิ้งไว้ประมาณ 15 หรือ 20 นาที หรือจนกว่าเฮาเบิ่งสังเกตว่าปูมันนิ่งแล้วนะจ๊ะ ก็คือว่าใช้ได้นะจ๊ะ ในช่วงที่เฮาน็อกปูไว้นี่ เฮาก็สิมาเตรียมกระเทียมนะจ๊ะ เฮานำกระเทียมของเฮามาปอกเปลือกออกนะจ๊ะ หลังจากที่เฮาปอกกระเทียมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ เฮาก็สิมาใส่ถุงมือนะจ๊ะพี่น้อง เพื่อเป็นการป้องกันบ่ให้กะปูมันบาดมือเฮาได้นะจ๊ะ นี่ตอนนี้เฮาก็สังเกตเห็นได้ว่ากะปูของเฮามันเริ่มนิ่งแล้วนะจ๊ะ บัดทีนี้เฮาก็สิมาแกะกันเลยนะจ๊ะพี่ วิธีแกะกะปูก็โดยการจับขามันนะจ๊ะ แล้วเฮาก็ดึงกระดองออกแบบนี้นะจ๊ะ ให้แยกเป็นสองส่วนนะจ๊ะ เฮาก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่าสิเบิดนะจ๊ะ หลังจากที่เฮาได้แกะกะปูเสร็จแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ บัดนี้เฮาก็สิมาทำการเรียงลงใส่กระปุกก่อนนะจ๊ะ หลังจากที่เราได้เรียงอีปูเนาะจ้ะใส่ในกระปุกเรียบร้อยแล้วบัดนี้เราก็สิใส่กระเทียมตามลงไปเนาะจ้ะ แล้วก็ตามด้วยเกลือป่นเนาะจ้ะ1ช้อนชา หลังจากที่เราใส่เกลือเสร็จแล้วเนาะจ้ะเราก็ทำการบีบน้ำปลาเนาะจ้ะใส่ลงไปตามลงไปเลยเนาะจ้ะเราบ่ต้องว่าใส่ให้ท่วมกระปูก็ได้เนาะจ้ะพี่น้องใส่กะว่าพอดีเนาะจ้ะแล้วเราก็ค่อยมา เอิ้นว่าหยังเขย่าเอาเนาะจ้ะเขย่ากระปุกให้มันเข้ากันกับปูกับน้ำปลาเนาะจ้ะ เพราะว่าถ้าเราใส่น้ำปลาจนท่วมกระปูนี่มันสิเป็นการสิ้นเปลืองน้ำปลาเนาะจ้ะเพราะว่าน้ำปลาขวดหนึ่งมันก็ถือว่าแพงเนาะจ้ะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็ทำการปิดฝาให้สนิทเนาะจ้ะ แล้วก็ทำการเขย่าคลุกเคล้าให้มันเข้ากันแบบนี้เนาะจ้ะ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วจ้ะพี่น้องสำหรับการดองกระปูไว้ใส่ตำบักหุ่งตำบักถั่วตำบักแตงเนาะจ้ะ เราเอาทิ้งไว้ประมาณ1 ถึง 2มื้อเนาะจ้ะก็สามารถนำไป ตำได้เลยเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็สามารถเก็บไว้ใช้งานได้นานๆบ่บูดบ่เน่าบ่เสียเนาะจ้ะพี่น้องสำหรับสูตรนี้